ครับ ทบทวนข้อสามอีกทีนะครับ เป็นความจริงหรือไม่ที่คุณนางสุจินต์มาจากชีวิตในศาสนาคริสต์ เพิ่งมาเป็นผู้บรรยายธรรมะของพระพุทธศาสนาเมื่ออายุมาก และจากการนำคำเฉพาะของศาสนาอื่น เข้ามาสอดแทรกในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จนเป็นที่เคลือบแคลงว่าคุณนางสุจินต์ปลอมตัวเข้ามาบิดเบือนหลักธรรมเพื่อทำลายพระศาสนา
ค่ะ ศาสนาไหนไม่ทราบที่นำมาสอนที่ไม่ใช่พุทธศาสนา คำไหน ศาสนาไหน
ครับ ท่านผู้กล่าวหาเนี่ยนะครับจะต้องระบุมาสิครับว่าคำไหนที่เป็นคำเฉพาะของศาสนาอื่นที่ท่านอาจารย์นำมากล่าว มา แทรกนะครับ ที่ไม่ใช่คำสอนในพระพระพุทธศาสนานะครับ เพราะท่านก็ไม่ได้กล่าวมานะครับว่าคำไหน
เพื่อต้องการให้คนรู้ก็พูดมาเลย ใช่ไหมคะ ถ้าพูดอย่างนี้คนจะรู้ได้ยังไงคำไหน
ผมว่าเป็น เจตนา ร้ายของผู้กล่าวหาที่จะทำให้คนเนี่ย มีความเคลือบแคลงในท่านอาจารย์แล้วก็จะได้ไม่ ไม่ไม่ฟังพระธรรมที่ท่านที่ท่านอาจารย์กล่าวตาม พระไตรปิฎก
ก็คงจะมีเรื่องไม่จริงอีกเยอะ แต่คุณที่ฟังธรรมะก็ฟังธรรมะค่ะ นี่เป็นความต่างกัน ของผู้ที่ฟังเรื่องที่ไม่จริงแล้วเชื่อ และก็ไม่ได้ฟังธรรมะว่าประโยชน์อยู่ตรงไหน และคำนั้นน่ะจริงอย่างที่เขาคิดไหมที่ได้ยินได้ฟังมาโดยไม่มีหลักฐาน เช่น เอาคำของศาสนาอื่นมาแสดงเนี่ยตรงไหน สักคำหนึ่ง แค่คำเดียวก็ได้
ในเมื่อ ท่านผู้กล่าวหาไม่ได้ระบุคำมาเราก็คงไม่กล่าวถึง
หาได้ไหมนะคะ เพียงคำเดียว
ต้องให้ท่านผู้นั้นไปหามานะครับ
สักคำหนึ่ง
ครับท่านอาจารย์ครับก็ได้ยินบ่อยๆที่เขากล่าวกันนะครับ คำว่าเก็บไว้ในหทัยเขาจะอ้างคำนี้บ่อยกันมากเลยว่าเป็นคำที่คิดเอง ครับผม
เขาไม่เคยพบคำว่าหทัยในพระไตรปิฎก ไปดูเสีย
ก็อาจารย์คำปั่นก็ได้ ประมวลธรรมะสั้นๆนะฮะแล้วก็เก็บไว้ในหทัย เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในหทัยจะได้เข้าใจกันว่าแท้จริงแล้วนะครับ เป็นข้อความโดยตรงจากในพระพุทธศาสนา
ค่ะ แล้วถามหน่อยเถอะ ไม่เก็บไว้ในใจจะเก็บไว้ที่ไหน
เพราะไม่เข้าใจก็ไม่มีความเข้าใจจะไปเก็บอะไรครับท่านอาจารย์
จะไปเก็บไว้ในตู้หรือจะไปเก็บไว้ที่ไหนคะ ถ้าไม่เก็บไว้ในใจ เป็นที่สะสม ทั้งหมด
ครับ ครับ
สะสมอะไรมาก็ตั้งเยอะ สะสมความเข้าใจถูกต้องสิคะ ประโยชน์กว่ามากมาย และสมควรไหมที่จะเก็บไว้สะสมไว้ มิฉะนั้นไม่มีที่เก็บไม่มีที่สะสมแน่ ถ้าไม่อยู่ในใจ
อาจารย์คำปั่นจะกล่าวสักหน่อยไหมครับ จะได้รู้ว่ามีใน มีภาษาบาลีด้วยนะครับ จะได้เข้าใจชัดเจน ท่านอื่นท่านที่ติดตามอยู่ท่านจะได้เข้าใจไปด้วยนะครับ
ครับก็เป็นข้อความในพระไตรปิฎกเลยนะครับ เก็บไว้ในหทัยนะครับ หทัยเนี่ยครับภาษาบาลีก็คือหัตถยะ เวลาแปลเป็นไทยนะครับก็จะทับศัพท์บ้างใช่ไหมครับหทัยบ้างใจบ้าง หรือหฤทัยบ้างคือความหมายเดียวกันเลยนะครับ เป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนะครับจะสะสมที่ไหนก็สะสมอยู่ในจิตหรือว่าอยู่ในใจนี่แหละครับ ไม่ได้สะสมที่อื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อความทั้งหมด ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลนะครับฟังแล้วนะครับเกิดความเข้าใจถูกต้อง นั่นแหละครับคือสิ่งที่ควรเก็บไว้ในใจ เพื่อเตือนใจไม่ให้ลืม ในความเป็นจริงของธรรมะนะครับ อย่างเช่นข้อความที่ปรากฏใน มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะครับก็มีข้อความนี้นะครับ หัตถเย นิเทตัพพยุตตกังภาษาบาลีก็ตรงตัวเลยนะครับข้อความหรือว่าคำที่ควรเก็บไว้ ในหทัย จะให้แปลอย่างอื่นได้ไหมก็ต้องแปลอย่างนี้ใช่ไหมครับในความเป็นจริงของพยัญชนะ ข้อความที่ควรเก็บไว้ในหทัยข้อความที่ควรเก็บไว้ในใจข้อความที่ควรเก็บไว้ในหฤทัยก็คือความหมายเดียวกันนะครับ เป็นประโยชน์ไหมที่จะ ได้ฟังคำจริงแล้วก็ได้ทบทวน ในความเป็นจริงนั้นเพื่อไม่ให้ลืม ในความเป็นจริงนะครับซึ่งกับผมขออนุญาตอ่านข้อความในพระไตรปิฎกนะครับที่อ้างมาสองที่นะครับว่า อันนี้ในปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะครับจุลหัตถีปโทปมสูตรนะครับ หลักฐานของวาจานั้นมีอยู่เหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่ามีหลักฐาน อธิบายว่าบุคคลผู้ควรเชื่อได้นั้น ย่อมเป็นผู้กล่าววาจาอันสมควรที่จะพึงเก็บไว้ในหทัย คำจริงทั้งหมดนะครับควรฟังควรศึกษาควรไตร่ตรองจริงๆนะครับ และลองดูนะครับว่าผู้ที่เข้าใจพระธรรมเนี่ยครับ ท่านมีความประพฤติเป็นไปอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อความหนึ่งนะครับใน พระอภิธรรมปิฎกปุคคลบัญญัตินะครับ พระเถระ ย่อมกล่าวพระธรรมและพระวินัย ถ้อยคำของพระเถระนั้น ย่อมถึงซึ่งความเป็นของควรเก็บไว้ในหทัย ดุจผ้าแขวนกาสีอันบุคคลควรเก็บไว้ในผอบของหอมฉะนั้น เก็บ อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ควรเคารพควรศึกษาแล้วก็ควรเข้าใจอย่างยิ่งก็คือ คำจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ กล่าวอ้างมานะครับก็คือ เป็นการ กล่าวร้ายท่านอาจารย์นะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นความจริงเลยนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์กล่าวตามพระธรรมวินัย กล่าวตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ผู้ที่เผยแพร่คำจริงตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากว่าหกสิบปี นี่หรือคือผู้ที่ทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับถ้าทุกท่านได้ฟังแล้วก็ได้พิจารณาไตร่ตรองตามจริงๆครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะว่าทราบว่ามีผู้ที่ได้เข้าใจก็เป็นจำนวนมากนะคะ ที่ได้เข้าใจในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เนี่ยครับนี่เห็นชัดเลยนะครับเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจ ซึ่งก็มาจากการที่ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกและอรรถกถานะครับ จึงคิดว่าท่านอาจารย์ไปนำคำเฉพาะจากศาสนาอื่นมาสอดแทรกอย่างเช่นที่กล่าวถึงคำว่าเก็บไว้ในหทัยเนี่ยฮะซึ่งอาจารย์คำปั่นได้กล่าวชัดเจนแล้ว ซึ่งแท้จริงแล้วก็เป็นข้อความโดยตรงในพระพุทธศาสนา นี่ฮะจึงแสดงให้เห็นถึงการกล่าวร้ายโดยที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรม ของผู้ที่ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพุทธแต่จริงที่แท้แล้วเนี่ยไม่ได้เข้าใจเลยนะครับจึงกล่าว อย่างนี้นะฮะ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งตัวเองเข้าใจผิดก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ และคำว่าหทัยเนี่ยภาษาไหนกันคะ ลองหาภาษาอื่นมาสักคำสิ มีไหมหทัย
ผมว่า
นอกจากบาลีและไทย พระบาลีก็คือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสในภาษานั้น
ความไม่รู้อย่างยิ่ง
ภาษาไทยก็มีคำนี้ความหมายก็อย่างเดียวกัน และถ้ามีความเข้าใจขึ้นว่าหทยะคืออะไร อย่างถูกต้องมิดีกว่าหรือ เพราะฉะนั้นเชิญไปหาคำนี้ในภาษาอื่นว่ามีไหม ในศาสนาอื่นด้วยที่กล่าว
ไม่มีศาสนาใดคำสอนใดที่จะแสดง
ไม่มีคำนี้ในภาษาอื่น
ครับ
นอกจากภาษาบาลีกับภาษาไทย
ครับ หัตถยะเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่ามาจากศาสนาอื่นได้หรือ
ครับ เป็นคำที่อธิบายจิตคำหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสภาพที่เป็นภายในนะครับ ในที่สุดก็คือจิต ซึ่งจะ สิ่งที่ควรจะเก็บไว้ในจิตคือสะสมอยู่ในจิตนะครับ สะสมสืบต่ออยู่ในจิตก็คือความเข้าใจและคุณความดีทั้งหลาย ซึ่งควรที่จะ สะสมไว้ในจิตนะครับ หรือเก็บไว้ในหทัย อีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์คำปั่นที่กล่าวหากันอย่าง ตลกนะฮะว่าปลอมตัวเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นใครปลอมปลอมตัวเข้ามาบิดเบือนหลักธรรมเพื่อทำลายพระพุทธศาสนานะครับ ใครอ่ะ
ไม่ได้แต่งตัวเป็นพระอะ
อืม
เรียกว่าปลอมตัวเปล่าตัวจริงๆอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าปฏิญาณตนนะครับว่าเป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะ ปฏิญาณตนว่าเป็นบรรพชิต ห่มผ้ากาสาวพัส แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจพระธรรมวินัย ก็บิดเบือน นั่นแหละครับ ในสมัยก่อนก็มีคำว่าเดรัจฉีปลอมบวชใช่ไหมครับ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชท่านก็ได้กระทำกิจของพระศาสนาให้ ลาสิกขาออกไป และคัน ผู้ใดที่ทำโทษที่มีโทษก็ต้องไปรับโทษ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าปลอมตัวเนี่ยหมายความว่าไงคะ วันไหนเวลาไหนที่ปลอมตัว ที่จะกล่าวว่าปลอมตัว มาสอน ธรรมะ วันไหนบ้างปลอมตัว ก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน ปลอมตรงไหน เป็นคำพูดที่ไม่มีสาระ
แต่ผู้ที่ปลอม
เพราะพูดคำที่ไม่จริง
แต่ปลอมบวชนี่มี เดรัจฉีปลอมบวช เขายังมีลัทธิผิดๆของตัวเองอยู่ แล้วเขาก็มาบวชกัน อาจารย์วิชัยเชิญ
ครับกับท่านอาจารย์ครับก็สนทนาในประเด็นนี้ด้วยครับ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์เนี่ยก็เข้าใจอะครับว่าไม่อ้างโดยที่ไม่มีเหตุผลแล้วก็เป็นเหตุผลที่เลื่อนลอยครับ แต่ว่าในประเด็นนี้อย่างการที่ภิกษุนะครับปฏิญญาว่าเป็นเพศภิกษุแต่ว่าในวัดเนี่ยก็มีรูปเคารพของศาสนาอื่นอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับ อย่างนี้ครับ ซึ่งเราก็ได้สนทนาแล้วก็ชี้แจง ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่ควรก่อการที่ภิกษุจะ มีรูปเคารพในศาสนาอื่นในวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นผู้นั้นปลอมเป็นภิกษุใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ได้เคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในเมื่อไม่ได้นับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่มีรูปเคารพของศาสนาอื่น
อันนี้แสดงปฏิญญาเพศเป็นภิกษุด้วยนะครับท่านอาจารย์ แต่ว่าก็ ไปกระทำต่างๆที่
เมื่อปฏิญาณเพศว่าเป็นภิกษุแต่ไม่ใช่ภิกษุปลอมเป็นภิกษุหรือเปล่า
ซึ่งสิ่งนี้ครับท่านอาจารย์ควรที่จะให้คนได้เข้าใจให้ถูกต้องครับ ไม่งั้นก็ตามๆกันไปเห็นภิกษุทำอะไรก็คิดว่าถูกไปหมด ก็ต้องอาศัยธรรมวินัยที่จะชี้แจงให้ถูกต้องว่าผิดอย่างไรถูกอย่างไรครับท่านอาจารย์
เนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ตกลงใครปลอม เห็นไหมคะ
เพราะฉะนั้นคนที่ผู้ที่ปลอมนะครับก็คือผู้ที่ปฏิญาณตน ว่าเป็นเอาเป็นชาวพุทธละกันนะครับ นะครับ ที่ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้มีความเข้าใจพระธรรมวินัยนะครับ ก็บิดเบือนพระธรรมวินัย ด้วยความเข้าใจผิดนั่นแหละนั่นแหละคือปลอมเพราะว่าต่อให้มาบวช แล้วก็มีความเห็นเป็นลัทธิอื่นคือคำว่าเดรัจฉีติทิยะเนี่ยอาจารย์คำปั่นก็กล่าวไปหลายครั้งแล้วคือเขาก็มีความคิดเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นบวชมาแล้วทำไมฮะ บวชมาแล้วก็ทำเครื่องรางของขลังไง ใช่ไหม บวชมาแล้วก็ ก็คือยังมีลัทธิของเดรัจฉีคือลัทธิความเชื่อที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา นะฮะยังมีการทำพิธีกรรมมีการทำอะไรต่ออะไรเนี่ยนั่นแหละครับคือเดรัจฉีปลอมบวช ซึ่งทำลายพระศาสนา นะครับ เพราะฉะนั้นการเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนอะไรนะครับ จึงจะรู้ว่าใครกันแน่ที่บิดบิดเบือน นะใครกันแน่ที่ปลอม เพศเข้ามา และใครที่ดำรงรักษาพระ สัทธรรมที่แท้จริงเพราะหัวข้อหลักวันนี้คือใครบิดเบือนพระสัทธรรม ไม่ทราบว่าข้อนี้ มีท่านใดในข้อที่สามเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปข้อที่สี่จะมีท่านใด กราบเรียนท่านอาจารย์หรือจะเพิ่มเติมอะไรก็เชิญนะครับ
ครับ เพราะว่าผู้ที่เขียนมาไม่ได้อ้างเลยว่า บิดเบือนอย่างไรครับ บิดเบือนด้วยข้อไหนจะได้กล่าวก็เหมือนกับเลื่อนลอยครับท่านอาจารย์ครับ เพียงแต่กล่าวหาแต่ว่าไม่มี ข้อมูลว่ากล่าวที่กล่าวหาท่านอาจารย์ว่าบิดเบือน หลักธรรมเพื่อทำลายพระศาสนาเนี่ยบิดเบือนข้อไหนอย่างไรและทำลายอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ ก็ไม่ไม่ ไม่ได้กล่าวรายละเอียดก็เลยไม่ทราบเลย
เพราะฉะนั้นเจตนาก็ชัดเจนนะคะ ถ้าหวังดีต้องชี้แจงให้เข้าใจถูกต้องว่าผิดตรงไหนอย่างไร และที่ถูกคืออะไร แต่นี่ไม่มีเลย จะชี้ว่าหวังดีได้หรือ
ครับ ก็น่าจะไปข้อที่สี่ได้นะครับอาจารย์ ข้อต่อไปที่เป็นข้อข้อกล่าวหาที่สี่ครับ
ครบถ้วนแล้วใช่ไหมคะข้อนี้
ครับ
ครับข้อสามน่าจะครบถ้วนนะครับซึ่งกับผมขออนุญาตอ่านข้อสามทวนอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นความจริงหรือไม่ที่คุณนางสุจินต์มาจากชีวิตในศาสนาคริสต์เพิ่งมาเป็นผู้บรรยายธรรมะของพระพุทธศาสนาเมื่ออายุมาก และจากการนำคำเฉพาะของศาสนาอื่นเข้ามาสอดแทรกในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จนเป็นที่เคลือบแคลงว่าคุณนางสุจินต์ปลอมตัวเข้ามาบิดเบือนหลักธรรมเพื่อทำลายพระศาสนา
ก็เป็นความเท็จทั้งหมดนะครับ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ